จากโจทย์นะครับก็บอกว่านำกระดาษสีที่มีขนาด แปดสิบห้าคูณเก้าสิบแปด ตารางเซน ไอตัวน้อยก็คือกว้างนะครับ ตัวมากก็คือยาว เนี่ยก็ถ้าตามรูปก็ประมาณนี้นะ แปดสิบห้า เก้าสิบแปด เสร็จแล้วนำมาตัดเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆ ขนาดแผ่นละ สิบสองคูณยี่สิบจุดห้า เนี่ยตัดแบ่งนะครับอย่างนี้นะ สิบสองคูณกับ ยี่สิบจุดห้า คราวนี้เวลาตัดนี่อาจจะตัดในแนวนี้ก็ได้ แนวตั้งก็ได้ ตัดแนวนอนก็ได้นะครับ ถ้าเราตัดกระดาษตามที่ต้องการให้ได้จำนวนมากที่สุด A แผ่น เนี่ยมากที่สุดนะครับ A แผ่น แล้วก็กระดาษสีที่เหลือนะครับ มีพื้นที่เหลือพื้นที่ B ตารางเซน แล้วถาม A บวก B นะครับ คราวนี้เราก็ต้องลองดูนะว่าเราจะแบ่งแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ถ้าแบ่งแนว ตั้ง ก็แสดงว่าเอาด้านสั้นตรงนี้ไปหารนะครับ กับ เก้าสิบแปด ส่วนด้านยาวนะครับ ก็ไปหารกับ แปดสิบห้า เนี่ยจะได้เป็นกี่ส่วนกี่ส่วน แล้วก็จับมาคูณกันนะครับ ก็ได้เป็นจำนวนแผ่น ทันไหมเนี่ยเนี่ยเหมือนเงี้ยแล้วก็ ตัดเสร็จเนี่ยตัดเสร็จตัดเสร็จตรงเนี้ยเราก็ดูว่าได้ทั้งหมดตรงเนี้ยกี่ส่วน ตรงไหนเหลือเศษช่างมันเนี่ยตรงเนี้ยได้กี่ส่วน ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยตัดตัดแล้วก็ดูว่าได้ทั้งหมดกี่ส่วน อพอได้กี่ส่วนเสร็จเราก็จับตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยมาคูณกันก็ได้เป็นจำนวนแผ่นนะครับ ก็เอา แปดสิบห้า หารด้วย ตรงนี้คือ ยี่สิบจุดห้า นะ แล้วก็ฝั่งนี้ เก้าสิบแปด หารด้วยความกว้าง สิบสอง นะครับ ได้เท่าไหร่เสร็จจะมาคูณกัน แต่ตรงนี้เอาเฉพาะที่เป็นจำนวนเต็มนะ เหลือเศษปัดทิ้ง ยี่สิบจุดห้า ไปหาร แปดสิบห้า ก็ได้ สี่ กว่ากว่า สิบสอง ไปหาร เก้าสิบแปด นะครับ ได้ สิบสอง แปด เก้าสิบหก ก็ได้ แปด กว่ากว่าเนี่ยเอาเฉพาะเป็นจำนวนเต็มนะ ที่เหลือเศษก็คือมันเหลือเศษมันตัดทิ้งนะครับวันตรงนี้จะได้ทั้งหมด แปด สี่ สามสิบสอง เนี่ยได้ สามสิบสอง แผ่น กับอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือตรงนี้เอาด้านยาว ยี่สิบจุดห้า ไปหาร เก้าสิบแปด กับตรงนี้ด้านกว้างนะครับ ด้านด้านสั้นนะ ไปหาร แปดสิบห้า อ่ะ แปดสิบห้า หารด้วย สิบสอง แล้วก็ เก้าสิบแปด หารด้วย ยี่สิบจุดห้า อ่ะได้เสร็จคูณกัน สิบสอง ไปหารนะครับ สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ตัวนี้ ยี่สิบจุดห้า ไปหารได้ สี่ นะ เพราะฉะนั้น เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ได้ ยี่สิบแปด แผ่น เราต้องการจำนวนแผ่นมากที่สุดนะครับเพราะมากสุดก็คือได้ สามสิบสอง แผ่น ก็แสดงว่า A คือ สามสิบสอง จากต่อไปเหลือเศษเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะหาเศษว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องเอาพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่กระดาษที่ตัดตรงนี้แล้วดูว่าได้ทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ เนี่ยอันนี้กระดาษพื้นที่แต่ละแผ่นนะ แล้วก็คูณด้วยจำนวนแผ่น เนี่ยจับลบกันนะครับ ก็จะกลายเป็นเศษ ทั้งหมดก็คือกว้างคูณยาว แปดสิบห้าคูณเก้าสิบแปด อ่าลบกับพื้นที่ของกระดาษที่เราตัดนะครับ เนี่ยก็ สิบสองคูณ ยี่สิบจุดห้า เนี่ยแล้วก็ได้ สามสิบสอง แผ่น ตรงนี้ไปคิดเลขเอาเองได้นะ ถ้าคูณแล้วนะครับได้แปดสามสามศูนย์ ตัวนี้คูณกันทั้งหมดนะครับจะได้ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ลบกัน ได้สี่ห้าแปด อ่าแสดงว่าเศษตัวนี้ที่ได้ก็คือ b นะครับเนี่ยตัวนี้คือ b โจทย์ถาม a บวก b อ่า a สามสิบสอง บวก b b สี่ห้าแปด คำตอบที่ได้นะครับก็คือสี่ร้อยเก้าสิบ